สวัสดีครับ พบกับ กิจโพสต์ Channel นะครับ กับผมกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ ขอบคุณนะครับ ท่านที่สนับสนุนช่องกิจโพสต์ Channel โดยการโอนเข้า บัญชีไทยพาณิชย์นะครับ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย ก็เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มีข่าวด้วยกันหลายข่าวนะครับ ก็ไม่หลายเท่าไหร่ครับ พอประมาณ ข่าวแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบหน้าสักคนหนึ่ง จริงๆ ไม่ชอบเลยสักคนหนึ่ง ทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนแหละครับ ก็คุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับ ประธานวุฒิสภา ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณรังสิมันต์โรม นะครับ สสซึ่งอภิปรายแล้วก็ไปเชื่อมโยง กับ คุณอุปกิตปาจริยางกูลนะครับ สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นอดีตสามีคุณสสปารีณาไกรคุปต์ ก็ไปเชื่อมโยงยังไงครับ ก็เชื่อมโยงว่า ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการฟอก เงิน แล้วก็ยาเสพติด นะ แล้วก็ให้ตึกเป็นที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับ ก็นักข่าวก็ถาม ว่า จะเรียก คุณสวอุปกิตมาสอบจริยธรรมไหม คุณพรเพชรก็บอกว่าไม่หรอกครับ เพราะมันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ และการท่านก็ฟ้อง คุณรังสิมันต์โรมไปแล้ว เรื่องมันก็อยู่ที่ศาล ก็แต่ไปแทรกแซง ก็ลำบากนะครับ แล้วท่านก็บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดนั้นก็ส่วนใหญ่เป็นคนดี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คำว่าเป็นส่วนใหญ่ ก็แสดงว่าสวอุปกิตนี่เป็นคนส่วนน้อยหรือยังไง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นคนดีของคุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไงเป็นคนดีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ นะครับ ก็โอเค ผมบอกให้นะครับ ใครจะเป็นคนกำหนด ใครเป็นคนดีคนเลว ไม่มีใครกำหนดหรอกครับ แล้วไม่มีอะไรการันตีได้หรอกว่าคนไหนเป็นคนดี คนไหนเป็นคนเลว นะครับ มันก็คนมันก็เหมือนกันทุกคนแหละครับ ตราบใดที่เรายังไม่เห็น ความเลวระยำต่ำช้า ไม่เห็นการโกงกิน ไม่เห็นการทำธุรกิจสีเทา ไม่เห็นการวิ่งเต้นตำแหน่ง ไม่เห็นนู่น ไม่เห็นนี่ ไม่เห็นนั่น ทุกคนก็เป็นคนดีเหมือนกันหมดแหละครับ ผมจะบอกให้ นะครับ ท่านประธาน วุฒิสภา และผมก็เอะใจตรงที่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ฟัง ว่าสสรังสิมันต์โรมพูดอะไร ท่านเป็นถึง ถ้าเป็นการประชุมสภาใหญ่นะ ท่านเป็นรองนะ ท่านชวนหลีกภัยนะเป็นประธานโดยตำแหน่งนะถ้าประชุมสองสภารวมกันท่านเป็นรองนะ และท่านไม่สนใจไม่คิดจะฟังการอภิปราย ไม่ไว้วางใจสองวันเลยนะครับ ไม่คิดจะฟังเลยนะครับปกติต้องนั่งฟัง ตลอดสองวันถ้าด้วยซ้ำไป โอเค ก็ท่านคงจะไม่ว่างนะก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็ข่าวเรื่องสมาชิกวุฒิสภานะครับ คราวนี้มาข่าวเรื่องดารานะครับคุณแอร์ ภัทธิราฟูกลิ่นนะครับ ก็โดนชี้เป้าตอนนี้ก็จะมีคนชี้เป้าคนที่ทำธุรกิจสีเทาไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็จะมีการชี้เป้าเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะไอ้พวกคุยโม้ไอ้ขี้โม้ว่ารวย ไอ้พวกที่ขับรถซุปเปอร์คาร์พวกนี้แหละ แม้แต่คนที่เขามีเงินจริงๆนะ ไม่เป็นไรขับซุปเปอร์คาร์ไม่ว่าแต่คนที่ไปโกงเข้ามาทำพนันออนไลน์ทำแชร์ลูกโซ่แล้วมาขับซุปเปอร์คาร์ไอ้พวกนี้มันเลวชาติเลวระยำจริงๆผมจะบอกให้ นะครับ ก็บอกก็มีคนชี้เป้าว่า เขาไม่ได้บอกว่าคุณแอร์นะเขาบอกออ่างนะเปิดเว็บพนันร่วมกับสามีคุณไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์นะครับมีรายได้ประมาณเดือนละห้าสิบหกล้านสิบล้านบาท แต่จริงแล้วเจ้าตัวนะครับ ปีที่แล้วเขาออกมา เปิดเผยถึงธุรกิจ ผ่านช่อง YouTube เขาเปิดเผยเองนะปีที่แล้วธุรกิจห้าร้อยล้าน ทำทุกอย่างที่ได้เงิน นะครับ ซึ่งในคลิปก็ระบุว่า เคยขนของจากโรงเกลือมาขายเพื่อนๆมีธุรกิจทั้งหมดประมาณสิบแปดธุรกิจแต่ปัจจุบันเหลืออยู่ เจ็ดถึงแปด ธุรกิจเท่านั้น เยอะมาจนจำไม่ได้เจ็ดหรือแปดจริงๆมันก็ได้เจ็ด ธุรกิจหรือแปดธุรกิจจำไม่ได้เจ็ดหรือแปดธุรกิจเท่านั้นนะครับแล้วก็พาไปดูโกดังสินค้านะครับเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในโกดังก็มีสินค้าหลากหลายกว่าพันรายการมูลค่าในโกดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท แล้วก็เธอเปิดเผยว่าธุรกิจที่เธอไปขอหุ้นกับคนอื่นส่วนยอดขายเดือนนี้ก็อยู่ที่สี่สิบแปดล้าน จากนั้นก็ไปดูร้านดอกไม้ที่เปิดมาสิบปีแล้ว แล้วก็ช่วงสองปีแรกก็ล้มลุกคลุกคลานมานะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีธุรกิจ ชุดว่ายน้ำขายกระเป๋ารองเท้าร้านทำเล็บทำผม นะแล้วก็เปิดคลิปให้ดูหมด ครับปรากฏว่าจากการตรวจสอบ การทำธุรกิจ ของเธอและสามีนะครับข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจค้นพบว่าทั้งสองมีชื่อเป็นกรรมการ ร่วมกันหนึ่งบริษัทครับ ก็คือบริษัทดีไซน์เวนเนสจำกัด ทำประกอบกิจการนักแสดงนะครับ รายได้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ สองล้านกว่าบาท แล้วก็มีกำไร หกหมื่น กว่าบาทนะครับ สอง บริษัท ห้าสี่สี่สิบ จำกัดนะครับ ก็เป็นธุรกิจเสริมสวยนะครับ รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ กำไร ห้าหมื่น กว่าบาท สาม บริษัท ออนแอร์ไทม์ จำกัด ทำธุรกิจเสริมสวย ทำธุรกิจรับจ้างบันเทิงสาธารณะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ รายได้ สามแสน สามล้านเนี่ย สามล้านกว่าบาท กำไร เจ็ดแสน กว่าบาท สี่ นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เก้าเก้าเก้า คอมพิวเตอร์ประกอบกิจการนักแสดง รายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ล้านกว่าบาท กำไร เก้าแสน กว่าบาท นะครับ ขณะที่ตัวสามีนะครับ ก็มีบริษัทสองแห่ง บริษัทสบายครับโกนจำกัดประกอบธุรกิจร้านขายปลีกเครื่องประดับ รายได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าบาทนะครับ กำไรก็ล้านกว่าบาท เกือบสองล้าน บริษัทโฟกัสออนทีจำกัด ทำธุรกิจด้านอาหาร ในภัตตาคารร้านอาหาร รายได้ก็ สามล้านกว่าบาท กำไร สองล้านกว่าบาทนะครับ จริงๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ก็กำไรเป็นล้าน สองล้าน สามล้าน แต่ปีนึงผมก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะ ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเรา แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่คนธรรมดาอย่างพวกเราครับ เป็นดารา พอเป็นดาราเป้าก็โฟกัสไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะ มันไม่ใช่ใช้ชีวิตเหมือนกำไร ห้าล้าน สิบล้านหรอกครับ มันใช้ชีวิตแบบไฮโซ ไฮโซ ไฮซอ ทุกอย่างต้องแบรนด์เนม รถต้อง รถหรูอะไรทำนองนี้ มันก็เลยเป็นเป้าสายตา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีหมายจับ ยังไม่มีการเรียกมาอะไร ก็เป็นแต่การเป็นชี้เป้าเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็ยังไม่มีข้อกล่าวหา ก็คุณ เธอก็ยังเป็นผู้ที่บริสุทธิ์อยู่นะ จะไปว่าเธอก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ก็ต้อง ดูนะครับ คุณภัณฑิลาฟูกิน นะครับ คุณแอร์ว่า จะโดนหรือไม่โดน บางครั้งก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่กล่าวหา ก็ได้นะครับ เพราะมันไม่ได้หลักฐานอะไร ก็อยู่ที่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเอง นะครับ ข่าวที่สามครับ ข่าวสุดท้ายมาข่าวการเมืองบ้าง คุณจตุพรพรหมพันธ์อีกแล้วครับท่าน ก็ย้ำถามถึงพรรคเพื่อไทยว่าจะจับมือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลังประชารัฐหรือไม่ ต้องประกาศคำมั่นสัญญาให้ชัดเจน เช่นเดียวกับอุ๊งอิ๊ง ถ้าต้องการเป็นนายกตามอารมณ์ความรู้สึกของโพลแล้ว เพื่อไทยควรแถลงให้เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพียงคนเดียว นะ แล้วเขาก็พูดถึง ว่าก็ให้แถลงมาเลยว่าจะจับมือกับพลเอกประวิตรหรือไม่ อะ แล้ว เขาก็บอกว่า พลังประชารัฐก็ควรจะเสนอพลเอกประวิตรคนเดียว นะส่วนรวมไทยสร้างชาติก็มีมติเสนอพลเอกประยุทธ์คนเดียวไปแล้ว ภูมิใจไทยก็เสนอ คุณอนุทินชาญวีรกูลคนเดียวไปแล้ว ส่วนประชาธิปัตย์ก็เสนอคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คนเดียวไปแล้วทำไมเพื่อไทยเสนอหลายคน นะ ครับ แล้วก็บอกว่า ผมไม่เห็นแววอุ๋งอิงเหมาะกับเป็นนายกตัวจริงของประเทศไทยครับ เพราะ ถ้าเป็นนายกแล้วรอการตัดสินใจจากคน ที่เห็นแค่ภาพไม่ได้อยู่หน้างานจะตัดสินใจผิดพลาดและไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอุ๋งอิงเป็นนายก ก็ไม่ต้องเสนอคุณเศรษฐา ใช่ไหม นั่นแหละ สิ่งที่คุณจตุพรบอกผมก็ฟังแล้วก็งงๆว่าคุณจตุพรเป็นใครครับ คุณจตุพรเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือยังไงนะครับ ที่ต้องมาสั่งให้พรรคเพื่อไทยให้ เสนอนายกคนเดียวนะครับตามรัฐธรรมนูญเสนอได้สามคนนะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์เขาจะเสนอคนเดียวก็เรื่องของเขาพรรคภูมิใจไทยจะเสนอคนเดียวก็เรื่องของเขา พรรครวมไทยสร้างชาติจะเสนอคนเดียวก็เรื่องของเขาครับ รัฐธรรมนูญกำหนดเสนอได้สามคนครับ คุณจตุพรมายุ่งอะไรด้วยครับและเขาจะจับมือกับใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับตอนนี้ยังประกาศไม่ได้หรอกครับ มันต้องดูการเลือกตั้งก่อน อ่ะ สมมติวันนี้บอกว่าจะประกาศว่าจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐอ่ะ ปรากฏว่าพรรคพลังประชารัฐเขาได้หนึ่งร้อยแปดสิบเสียงอ่ะ เขาอาจจะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยก็ได้ มันมีอะไรแน่นอนอ่ะ ใช่ไหม พรรคพลังประชารัฐก็อาจจะไปจับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ มันไม่ได้แน่นอนแล้วมันไม่เกี่ยวกับคุณจตุพรเลยผมว่า คุณจตุพรนี่มีปัญหามากนะกับพรรคเพื่อไทยมีปัญหามากกับคุณทักษิณมีปัญหามากกับคุณยิ่งลักษณ์นะแล้วก็มีปัญหามากกับคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่สังเกตดูนะครับคุณจตุพรจะไม่แตะคุณณัฐวุฒิเลย แล้วคุณณัฐวุฒิก็จะไม่แตะคุณจตุพรเลย มันมีอะไรกบอยู่ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ นะครับจะไม่แตะกันเลย นะ แล้วผมถามหน่อยว่า คุณจตุพรบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่เหมาะเป็นนายกใครเหมาะครับคุณจตุพรเหรอ ที่เหมาะเป็นนายกทนายนกเขาเหรอเหมาะเป็นนายก พลเอกประวิตรเหรอ พลเอกประยุทธ์เหรอที่เหมาะเป็นนายกใครเหมาะครับ คือเวลาเรา ไม่สนใจไม่ชอบใครอ่ะ เราก็ต้องเสนอทางเลือกด้วย บอกให้อุ๊งอิ๊งไม่เหมาะเป็นนายกเราก็ต้องบอกด้วยใครเหมาะ บอกเขาไปด้วยครับ ไอ้นี่ใครก็ไม่เหมาะใครก็ไม่เหมาะใครก็ไม่เหมาะแล้วใครเหมาะวะ ต้องบอกด้วยบอกทางเลือกไปด้วยว่าใครเหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เท่านั้นเองนะครับนั่นคือเรื่องราว ของคุณจตุพรผมเอาแถมอีกข่าวหนึ่ง ข่าวควันหลงของการอภิปรายนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยมีเรื่องธุรกิจแม้ทุจริตแม้แต่บาทเดียว เรื่องการทำธุรกิจผิดกฎหมายก็ให้กระบวนการยุติธรรมว่ากันไป การที่ท่านเอาผมไปโยงคนนั้นโยงคนนี้ ญาติคนนู้นญาติคนนี้ตัวผมก็คือตัวผม ไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับใครก็ไปตรวจสอบมานะครับแล้วก็ไปพูดถึงสมัยก่อนพูดทำไมสมัยก่อนน่ะ มันก็น่าจะพูดสมัยตั้งชาติที่แล้วเลยสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามไหม นะไม่ต้องไปพูดถึงหรอกครับ อ่าปรากฏว่าผมจะบอกให้นะครับว่าที่พลเอกประยุทธ์บอกไม่ได้เกี่ยวกับการทุจริตเลยในรอบที่ผ่านมานะในเรื่องที่ปีอำนาจนะ แต่ มันมีคนรอบแวดล้อมท่านที่เกี่ยวกับการทุจริตครับ ทุนจีนสีเทาครับ เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมไม่บอกว่าเป็นตำรวจหรือบอกเป็นใครนะเจ้าหน้าที่รัฐคอร์รัปชันครับ แต่มีตำรวจระดับนายพลก็มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็มี ดี เอส ไอ เข้าไปพัวพัน กับการคอร์รัปชันกับการรับเงินใต้โต๊ะ กรณีไม่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของตัวเองครับ มาเป็นนายกสมัยที่สอง กรณีพลเอกประวิตร มีเรื่อง นาฬิกายืมเพื่อนครับ กรณีคนสนิทของท่านเสกสกล ลาออกจากรัฐมนตรีช่วยประจำสำนักนายก สืบเนื่องจากมีคลิปหลุดพูดคุยเรื่องรับประโยชน์ในโควต้าสลากกินแบ่ง กรณีเสี่ยอ นะครับ เสี่ยอ ได้รับแต่งตั้งเป็นสว โดยกระบวนการคัดเลือกของคสช.ระบุว่ามีสายสัมพันธ์ทางธุรกิจกับนักธุรกิจชาวเมียนมา ตัวอย่างที่เกิดขึ้นทำให้เกิด คำถามตามมาว่า นายกไม่ได้สนใจกับภาพลักษณ์หรือข้อครหาใดๆการจะแต่งตั้งหรือปลดออกจากตำแหน่งล้วนแต่ใช้เหตุผลการเมืองเป็นหลักใช่หรือไม่ เช่นเดียวกับเรือรบ ล่ม นายรัชดาสุริยกุลณอยุธยาอธิบดีกรมอุทยาน เรียกรับสินบน อธิบดีรัชดาเป็นสายตรงของใคร กรณีการพนันออนไลน์ที่เกลื่อนกลาดไปทั่วประเทศ ปฏิเสธไม่ได้ครับล้วนแต่มีเงาของภาครัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง คอยคำนวณ ตั้งแต่คอยอำนวยความสะดวกถึงขั้นบงการ ถ้าพลเอกประยุทธ์อยากจะสานฝันเป็นนายกต่อในสมัยที่สามก็ควรใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยครับ จัดการเรื่องราวเหล่านี้ให้สิ้นซาก จะได้เอาไปใช้ในการหาเสียงได้นะครับอันนี้ผมแนะนำนะก็ยังมีโอกาสอยู่ นะครับ แต่จริงๆแล้วท่านควรจะพอครับแปดปีก็เยอะแล้วนะครับ ถ้าท่านลงมาอีกครั้งหนึ่งและท่านแพ้ แบบกระ กระจุย ขาดกระจุยขาดกระชุยนะครับ แล้วมันมีโอกาสแพ้มากแต่ถ้าท่านยังอยู่พลังประชารัฐนะ แล้วท่านยังจับมือกับพลเอกประวิตรนะ แล้วพรรคพลังประชารัฐสมัยที่แล้วก็ได้เยอะนะ และสมัยนี้ถ้าใช้สูตรเดิมนะก็จะได้เยอะขึ้น ก็จะเป็นมีพลังประชารัฐ มี เพื่อไทยแล้วก็มี ภูมิใจไทยสามพรรคที่เป็นใหญ่ๆที่จะขับเคี่ยวกันนะแต่พอท่านออกมาปุ๊บ คราวนี้พรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคขนาดกลางไปเลย ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคขนาดเล็กไปเลย แล้วจะมีปัญญาอะไรไปต่อกรกับพรรค เพื่อไทย นะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเภทนี้ในรายการกิจกระแทกข่าววันนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตาม นะครับก็จะโฆษณาขายหมวกครับอันนี้เป็นหมวกกิจโพสต์ชาแนลนะครับเป็นหมวกซึ่ง ปักอย่างดีนะครับเป็นหมวกเกรดพรีเมียมนะครับขายใบละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีสีดำสีขาวสีเหลืองสีแดง และท่านจะสนับสนุนก็ไปดูในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับมีกล้วยตากบางกระทุ่มมีกระถางแคนตัสมีน้ำหอมมีลิปสติกสายมูย่อมนตรา นะครับ แล้วสำหรับท่านที่จะบูชาพระนางพญาสยามก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จากราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครูบาบุญล้อมอาจารย์จ้ำศรีบาเป็นผู้ปลุกเสกครับพิธีใหญ่มากข้างเจดีย์พันปีมีหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธีครับ แล้วท่านที่จะร่วมสนับสนุนสร้างฉัตรนะครับซึ่งคุมพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา หนึ่งพัน บาทก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานนะครับ ก็บริจาคมาได้นะครับหรือเข้ามาคุยกับผมใน Facebook กิจพลเดชวิสัย หรือ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยหรือแอดไลน์ ส่วนตัวของผมได้เลย นะครับก็มาคุยกันในเรื่องราวทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นสำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนี่ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่าง